สวัสดีครับ วันนี้ทาง LCT จะมาพูดถึง intranet ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วจะใช้งานกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถาบันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นทางที่เข้าไปใช้งานได้สะดวกที่สุดนะครับ ไปที่แถบเมนูด้านบนนะครับ ที่บนเว็บของสถาบันนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เป็นโชว์ว่าเป็น intranet นะครับ แล้วก็เมาส์ไปคลิกที่ intranet นะครับ จากนั้นหน้าตาก็จะเปิดหน้าต่างล็อกอินเข้าสู่ระบบการใช้งาน intranet ของสถาบันนะครับ เราก็ล็อกอินเข้าไปเลยครับ นี่แหละครับคือ intranet ตัวใหม่ของสถาบันนะครับ เดี๋ยวขออธิบายการใช้งานแบบคร่าวๆก่อนนะครับ คือหน้าตาโดยภาพรวมนะครับ ที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่นี่ก็คือ intranet ใน intranet ก็จะมีเมนูเลื่อนลงมาให้เราเลือกใช้งานนะครับ เดี๋ยวพูดก่อนนิดนึงว่าที่เราเห็นหน้าตาอยู่นี้ก็คือหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านของเว็บนะครับ ถ้าเราเข้าไปที่แดชบอร์ดก็คือจะเป็นหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราให้เราได้อัปโหลดข่าวหรือว่าเขียนข่าวขึ้นสู่ intranet ของสถาบันนะครับ ต่อไปก็คือ New ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้เราโพสต์ข่าวหรือกิจกรรมของสถาบันนะครับ โดยไปที่โพสต์นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นชื่อของ User ที่ออนไลน์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเมนูให้เรา edit profile ของเรา อย่างเช่นจะเปลี่ยนรูปอันนี้หรือว่าจะเปลี่ยน password นะครับ แล้วก็ log out นะครับ ถัดมาที่แถบเมนูด้านล่างนี้ครับ ก็จะมีแถบเมนูอยู่ 5 อันด้วยกันนะครับ แล้วก็หน้าแรก แล้วก็ข่าวของสถาบันก็เอาเมาส์ไปวางค้างไว้ก็จะมี drop down list เลื่อนลงมาให้เราดูว่ามีงานอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็จะมีคำสั่งสถาบันประกาศของสถาบัน ระบบสุขภาพ งานการศึกษา งานวิจัย งานบริการวิชาการ งานทรัพยากรบุคคล งานบริหารงานทั่วไป งานเทคโนโลยี งานบริการสถานที่ งานพัฒนาคุณภาพ และสุดท้ายเลยนะครับ ห้องสมุดครับ ถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมของสถาบันนะครับ ถัดไปอีกอันนึงก็ปฏิทินครับ ปฏิทินของสถาบัน ปฏิทินกิจกรรมของสถาบันที่ ได้เคยทำไว้ใน intranet ตัวเก่านะครับ ก็ ยังนำมาใช้อยู่ ถ้าท่านใดมี ปฏิทินที่มีกิจกรรมที่จะทำขึ้นในเดือนนี้ หรือเดือนหน้าอะไรก็สามารถ เข้าไป บอกกล่าวกันไว้ได้นะครับ เวลาเราคลิกเข้าไป ก็จะได้ทราบว่า จะมีกิจกรรมของสถาบันอะไรที่จะเกิดขึ้นนะครับ ถัดไปก็คือข่าวรับอากาศนะครับ ด้าน ล่างลงมาก็จะเป็นข่าวที่ เราได้โพสต์กันขึ้นไปนะครับ นี่ครับก็จะมีข่าวกิจกรรมของสถาบัน นะครับ ต่างๆนานา ที่โพสต์กันไปนะครับ ข่าวห้องสมุด นะครับ ประมาณนี้ครับ ถัดมาดูแถบเมนูด้านขวานะครับ ด้านขวามือของเว็บไซต์ ก็จะเป็นอันแรกเลยครับ Search ก็คือการค้นหานะครับ การค้นหา ข่าวที่เรา มันถูกดันลงไปแล้ว แล้วเราจะหาเนี่ยครับ จะค้นหาก็ พิมพ์เข้าไปเลยครับ อย่างผม search งาน อาคารนะครับ ของงานการศึกษาดูครับ ก็ เนี่ยครับ ถ้าเราอยากจะ ค้นหา กิจกรรมของงานใดก็พิมพ์เข้าไปในช่องนี้เลยครับ แล้วก็ search ไปก็จะปรากฏ ข่าวของงานนั้นขึ้นมาให้เราดูนะครับ ทั้งรวมทั้งหมดทุกโพสต์ที่เขา ได้ เขียนไว้นะครับ ประมาณนี้ <coughs> ถัดมา ก็จะเป็นแบนเนอร์ ลิงก์ไปสู่งานพัฒนาคุณภาพนะครับ ถัดไปอีกอันก็จะเป็น แบนเนอร์รายงานการประชุมนะครับ อันนี้ถัดลงมาข้างล่างอีกบล็อกหนึ่งก็คือ ลิงก์ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของสถาบันที่มีอยู่นะครับ KM R2R AIHD Photo Gallery PR Center ของสถาบันนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้ intranet ถัดลงมาด้านบล็อกด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นโพสต์ล่าสุดที่ เราได้โพสต์กันไปก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะขึ้นปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วย เรื่องโพสต์ล่าสุด เรื่องล่าสุด ถัดลงมาข้างล่างอีกอันนึงก็จะเป็นลิงก์ที่เกี่ยวกับ มหาวิทยาลัยนะครับ ePayslip สหกรณ์ เว็บเมลของมหาวิทยาลัย MUSIS ล่างก็ถัดมาล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น Software Download Center ไปโดน Channel อะไรเป็นต้นนะครับ เหล่านี้ แล้วก็ถัดมาอีกบล็อกหนึ่งก็จะเป็นการอ่านข้อมูลย้อนหลังนะครับ โดยเราสามารถคลิกที่สามเหลี่ยม แล้วก็จะปรากฏ เดือน ปีที่เราได้โพสต์ข่าวกันไว้นะครับ แล้วก็จะแจ้งรวมถึงจะแจ้งว่า ในเดือนนี้ มีข่าวกี่ข่าวที่เราโพสต์กันไว้หรือ ว่า มีกิจกรรมอะไรของสถาบันที่เขาโพสต์กันไว้บ้างนะครับ ก็ดูตามนี้ครับ สมมติถ้าผมคลิกไปหนึ่งอันก็เนี่ยครับ จะประมาณนี้ก็จะปรากฏอยู่ให้เราเห็นนะครับว่า มีข่าว มีโพสต์อะไรบ้างนะครับ ต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือ บล็อกว่างๆนี้นะครับ ก็คือ Facebook เราต้องล็อกอิน ใน Facebook ก่อนนะครับ ถึงจะปรากฏ Facebook ของสถาบันนะครับ ซึ่งทำโดยงาน LCT นะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินให้ดู ก่อนนะครับ กลับมาที่ หน้า intranet ของสถาบันครับ refresh หน้าเว็บทีหนึ่งเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็น Facebook ของสถาบันของเรานะครับ ซึ่งทำโดยงาน LCT นะครับ สุดท้ายด้านล่างในบล็อกด้านล่างก็คือจะปรากฏ สถานะปรากฏชื่อของผู้ที่ ออนไลน์อยู่แล้วก็เคยออนไลน์อยู่นะครับ เคยออนไลน์ก็จะโชว์อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ สำหรับในวิดีโอนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในวิดีโอหน้า เราจะมาพูดถึง ขั้นตอนการใช้งานต่อๆไปนะครับ สำหรับ วิดีโอนี้สวัสดีครับ